ครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ร้าน JK SHOP นะครับ วันนี้นะครับมีกล้องนะครับ มีตำหนินะครับ แล้วก็ตำหนิเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ขอคนรับได้นะครับ ผมจะขายถูกให้นะครับ ตัวนี้นะครับราคาจากปกติจะอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย นะครับถึง สี่พัน นะครับ แต่ตำหนิของเขาจะมีแค่นิดเดียวนะครับ คือตรงนี้นะครับ จะเป็นโลโก้นะครับ โลโก้เขาหลุดหายไปนะครับ มันหลุดมาจากโรงงานแล้วนะครับ แต่สินค้านะครับเป็นของแท้ แล้วก็เป็นของใหม่มือหนึ่งแน่นอนนะครับ ผมรับประกันให้ได้นะครับ แล้วก็รับประกันหลังการขายอีก หนึ่ง เดือนนะครับ ถ้าเสียภายใน หนึ่ง เดือนเอามาเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องยิงไวนะครับ ท่อเป็นท่อ สามสิบ มิลนะครับ ตัวนี้สามารถเปิดไฟในเส้นเล็งได้นะครับ ไฟในเส้นเล็งมีสองสีนะครับ เขียวแดงปรับความสว่างได้ ห้า ระดับนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบปรับนอก set zero ได้นะครับ การปรับซูมเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งถึง ห้า เท่านะครับ หรือประมาณ ห้า เมตรนะครับ ถึง ห้าสิบ เมตรครับ เหมาะสำหรับท่านที่ยิงใกล้ๆนะครับ ไม่เกิน ห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะปรับสายตาได้นะครับ ของเขาจะมีเว้าแบบนี้ให้นะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่นะฮะ WESTHUNTER แท้นะครับ เอช ดี นะครับ ตัวนี้หน้าเลนส์จะเป็นแบบ เอช ดี เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ หนึ่งขีดหกคูณยี่สิบสี่ ไอ อาร์ นะครับ ขอคนรับได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมเส้นเล็งกันนะครับ นี่ครับ เส้นเล็งสวยนะครับ พี่ๆ นี่นะฮะ นี่นะฮะ เลนส์ของเขาไม่ต้องห่วงนะครับ ใสนะครับ ชัดระดับ เอช ดี แน่นอนนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีจุดตรงกลางนะครับ นี่นะครับ ทนแรง recoil ได้ถึงลูกซองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับ ของแถมก็จะมีนะครับ ตัวนี้เป็นก้านปรับซูมนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวขัน set zero นะครับ ตัวนี้แทนใช้แทนไขควงแบนหรือเหรียญบาทนะครับ ตัวนี้ก็จะแถมไปให้นะครับ ระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ ถ่านสองก้อนนะครับผ้าเช็ดเลนหนึ่งผืนนะครับ ขาจับราง สิบเอ็ด มิลทรงสูงนะครับ ท่านไหนที่ใช้แบบ ยี่สิบ มิลบอกทางร้านได้นะครับ ก็เลือกได้หนึ่งแบบนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือเอกสารการใช้งานแถมให้หนึ่งเล่มนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักความยาวนะครับ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็น้ำหนักจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กรัมเองนะครับผม เล็กกระทัดรัดนะครับ ก็ใช้งานเหมาะกับสายล่านะครับ เส้นเล็งนะครับ ใครที่เห็นไม่ชัดนะครับ เมื่อกี้นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะฮะ ไฟนะครับ ก็จะจะออกอ่าจุดตรงกลางนะครับ แล้วก็รูปวงกลมตรงนี้นะครับ พี่ๆนะครับ สวยงามนะครับ ราคานะครับจากปกติจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย ถึง สี่พัน บาทครับ แต่วันนี้เอาไปเพียง สองพันแปดร้อย บาทนะครับ รวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับผม สินค้ามีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ สนใจสินค้าครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม สวัสดีครับ